วันนี้นะคะจะแชร์เคล็ดลับชะลอวัยด้วยอาหารกลางวัน มื้อนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ มันก็มีเครื่องแซนด์วิชเพรสตัวนี้นะคะ ปื๊ดกดก่อน เตรียมไว้เลยตั้งไฟไว้ แล้วก็มีตัวแผ่นแรปอันนี้นะคะ เมืองไทยมีขายนะคะ ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมี แล้วก็มีสลัดนะคะ ของแทมเนี่ย บางทีก็ใช้ชีสอีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้ทำง่ายๆที่สุดใช้ชีสตัวนี้เลยนะคะ อีแดมนี่ก็คือไขมันน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบโปรตีนก็ใส่แฮมหรือใส่ไก่หรืออะไรก็ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะมีอะโวคาโดด้วยนะเกลือพริกไทยจบค่ะ ทีนี้แทมอ่ะขี้เกียจเช็ดตรงนี้น้ำมันมันเยอะนะคะ แทมก็เลยเอาเนี่ยวางรองก่อน อืม ปึ๊บ แล้วก็เอาแผ่นนี้เตรียมนะคะ แต่ที่ของแทมที่มันอร่อย แล้วก็มันแปลกกว่าอื่นๆเนี่ย ขนาดคาเฟ่ยังทำไม่อร่อยเท่าแทมเลยนะคะ อ่า แทมก็จะใช้ชีสเนี่ยนะคะ ชีสไขมันต่ำไม่เป็นไรนะคะ แอบใช้สองอันเลย อ่ะ แทมก็แบ่งออกมาเป็นอย่างนี้ แบ่งอย่างนี้ แบ่งเป็นสี่ ค่ะ แล้วแทมก็โรยไปข้างล่างก่อน นี่ นี่คือเคล็ดลับทำให้มันอร่อยหอมกรอบทีหลังนะคะ ปกติเนี่ยแทมทำได้หลายแบบ แต่วันนี้จะทำแบบที่มันจะแรปกับสลัดเฉยๆ อ่า อันนี้ก็แทมก็โรยไปแค่นี้เอง เพราะว่าเดี๋ยวแทมจะแรปกับสลัด วันนี้แทมก็จะไม่ไม่พับลงไปนะคะ แต่ถ้าบางวันแทมใส่แฮมลงไปตรงกลางแทมก็รัดไป ทีนี้แทมก็จะปิดแหละ นี่ ปิดเลย ปื๊ดแค่นี้เองนะคะนี่เลยค่ะ แบบที่ม้วนไม่กรอบมากจนเกินไป น่ากินไหมคะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับอาหารชะลอวัยของแทม ง่าย อร่อย กรอบ มีประโยชน์สุดๆ กินแล้วก็ผิวสวย หน้าไม่เหี่ยวเร็วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าเชื่อลืมกดติดตามโค้ชแทมแชมป์ชะลอวัยค่ะ